เอาละครับทุกท่านครับและนี่ครับคือสัญลักษณ์ประจำตำแหน่ง Miss Grand Phuket อย่างเป็นทางการครับ นั่นก็คือ The Golden Phuket Grand Ribbon ครับทองคำแท้สัญลักษณ์ประจำตำแหน่ง Miss Grand Phuket นะครับมูลค่า ห้าแสน บาทครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับผู้อัญเชิญนะครับสำหรับ The Golden Phuket Grand Ribbon ของเรานั่นก็คือน้องชาลอตออสตินครับรองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับชาลอตครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาเป็นผู้อัญเชิญสำหรับ The Golden Phuket Grand Ribbon ครับ
อันดับแรกนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ เรียกได้ว่าเป็นคนแรกที่ได้ถือเนาะ ก็หวังว่าในอนาคตก็จะเป็นคนแรกที่จะได้มงทองกลับมาให้ประเทศไทยนะคะ จริงๆมีข่าวลือบอกว่าเอ้ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะกลับมาจริงหรือเปล่า ต้องถามว่าทีมภูเก็ตแอบจีบหนูไว้บ้างไหมคะ ก็ต้องรอโอกาสนะคะ ว่าถ้ามีโอกาสก็ สองพันยี่สิบห้า ก็จะกลับมาแน่นอน แต่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนเนี่ยต้องรอติดตามนะคะ คิดว่าคงไม่พ้นบ้านเกิดตัวเอง แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนะคะ ว่ายังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งงานในวงการบันเทิง แล้วก็ทางเส้นทางนางงาม เพราะว่าการที่จะกลับมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็จะกลับมา คือคิดไว้แล้วนะคะ ไม่ได้กลับมาเพื่อให้พี่ๆกระเทยพอใจนะคะ กลับมาเพื่อจะเอามงทองแล้วก็สร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองแล้วก็ประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณชาลอตมากนะคะ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่คือชาลอตออสตินรองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับและนี่คือ The Golden Phuket Grand Ribbon ทองคำแท้สัญลักษณ์ประจำตำแหน่ง Miss Grand Phuket สวยงามมากๆเลยนะครับน้องเอิญ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณชาลอตด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ชาลอตก็สวยมากๆครับและขอเชิญชาลอตพักผ่อนด้านหลังสักครู่นะครับเอาละครับน้องเอิญครับช่วงเวลานี้ครับเป็นอีกหนึ่งช่วงที่หลายคนรอคอยเพราะว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงวินาทีแห่งความตื่นเต้นจาก สิบเอ็ด คนจะเหลือไปแค่ ห้า ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปต่อบนเวที Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ใช่แล้วค่ะพี่แชมป์และสำหรับตอนนี้นะคะผล ห้า คนสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ในมือพี่แชมป์แล้วเรียบร้อย เอิญยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ยแต่ว่าพี่แชมป์รู้แล้ว
และตอนนี้ครับเราจะมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าใครคือ ห้า คนสุดท้าย Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนพร้อมกันไหมครับ เอาละครับ และ ห้า คนสุดท้าย Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ท่านแรกได้แก่
หมายเลข สิบเจ็ด เฟรม ธนวรรณ แก้วศรีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับท่านแรกที่ผ่านเข้ารอบ top ห้า ค่ะ
และไปต่อกันที่ท่านต่อมาที่ผ่านเข้าสู่รอบ top five ครับได้แก่หมายเลข หมายเลขสามครับวีรินวีรินพิมลคำกันสิงห์
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และต่อไปค่ะมาต่อกันที่ผู้ผ่านเข้ารอบ top ห้า เป็นคนที่สามนะคะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งแบมแบมดวงรักเหลืองขมิ้นค่ะ
เอาเลยครับทุกท่านครับเหลืออีกเพียงสองที่เท่านั้นนะครับกับ top five และท่านต่อไปครับได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสี่ครับหลินมาลินชระอนันต์
ผ่านไปแล้วสี่ที่นะคะ เหลือหนึ่งที่สุดท้ายค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับน้องเอิญ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดทุกคนตอนนี้ด้วย และหมายเลขสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้ารอบ Top ห้า Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข สิบสอง โมจิ ปวริศาชูสุขค่ะ
และทุกท่านครับนี่คือ Top ไฟว์ Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ครับ และขอขอบคุณนะครับน้องๆหกคนที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งและสร้างความยิ่งใหญ่นะครับบนเวที Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ครับ เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับที่เราได้ Top ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเธอทั้งห้าคนนั้นนะครับจะเข้าสู่ช่วงของ Final Question ครับซึ่งสำหรับ Final Question นี้นะครับพวกเธอจะต้องตอบคำถามนะครับซึ่งจะเป็นคำถามเดียวกันทั้งหมดและมีเวลาในการตอบคำถามหกสิบวินาทีครับ และสำหรับคำถามในรอบ Final Question นี้มีอยู่ว่า
ตลอดช่วงที่ผ่านมาคุณให้ความสนใจและติดตามข่าวเรื่องใดมากที่สุดเพราะอะไร ย้ำคำถามอีกทีนะคะ ตลอดช่วงที่ผ่านมาคุณให้ความสนใจและติดตามข่าวเรื่องใดมากที่สุดเพราะอะไร
และขอเชิญท่านแรกครับหมายเลขสิบเจ็ดเฟรมธนวรรณแก้วศรี
สำหรับเฟรมแล้วนะคะ เฟรมสนใจข่าวเรื่องการเมืองค่ะ เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคนค่ะ แล้วประสบพบเจอในชีวิตประจำวันค่ะ ทั้งส่งผลถึงเรื่องภาษี หรือแม้กระทั่งโอกาสสิทธิจากรัฐบาลค่ะ และยิ่งการออกกฎหมายด้วย และสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ที่เฟ้นหานางงามที่มีความเป็นสตาร์ที่เข้าสู่วงการ T-Pop ค่ะ ถ้าหากว่าการเมืองดี และได้รับการสนับสนุนที่ดีจากรัฐบาล องค์กร Miss Grand Thailand เนี่ยแหละค่ะ จะยกระดับอุตสาหกรรม การบันเทิง การนางงาม และแม้กระทั่ง T-Pop เข้าสู่ระดับ International ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบของเธอครับกับหมายเลข สิบเจ็ด เฟรมธนวรรณแก้วศรีไปต่อกันที่ท่านต่อมาครับกับหมายเลข สาม ครับวีรินวีรินพิมลคำกันสิงห์
ค่ะสำหรับวิรินแล้ววิรินสนใจในเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ค่ะ ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะคะ ประเทศเรามักจะมีนโยบายประชา นโยบายนิยมค่ะ ถึงแม้ว่าคนในประเทศไทยของเราเนี่ยมักจะไม่นิยมกันเพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมา จุดประสงค์หลักของเงินดิจิทัลนะคะ คือเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น ซึ่งหมายความว่าเราสามารถซื้อสินค้าหรือซื้อได้ในระยะ สี่ กิโลเมตร และสามารถลงทะเบียนได้เฉพาะทะเบียนบ้านเท่านั้น มันทำให้เห็นว่าคนในชุมชนเนี่ยสภาพสังคมเราอะสภาพสังคมเรานั้นถูกบีบบังคับให้คนในชนบทต้องมาทำงานในเมืองกรุงเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราทำให้อาชีพคนในชุมชนนั้นเป็นอาชีพที่ยอมรับสนับสนุนให้ผลผลิตของการเกษตรไทยเนี่ยยั่งยืนและสามารถสนับสนุนให้ส่งต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถสนับสนุนเมืองรองให้มีผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวได้เหมือนเมืองหลัก ถ้าสองอย่างนี้ ถ้าสองอย่างนี้มีการขับเคลื่อน มันจะทำให้เกิดการกระจายรายได้หมุนเวียนค่ะ อย่าลืมนะคะ มันจะทำให้เราไม่รวยกระจุกจนกระจาย เรามีดีค่ะ แต่ที่ไม่ดีคือการบริหารที่ไม่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบของเธอนะคะ ต่อไปขอเชิญหมายเลขหนึ่งแบมแบมดวงรักเหลืองขมิ้นค่ะ
งามินโกซิแต่นะคะ ค่ะ ค่ะเราเป็นนางงามนะคะ เราก็ต้องเป็นกระบอกเสียงที่ดีทำไมถึงต้องเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาล เพราะเราเป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่เป็นเป็นเสียง เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนนะคะ ข่าวที่แบมสนใจมากที่สุดนั่นก็คือ เงินดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ วันนี้นะคะเขาได้ออกกฎการใช้แบบใหม่ เปลี่ยนจากเดิมนะคะที่ใช้จาก สี่ กิโลเมตร ใช้ภายในอำเภอค่ะ รู้ไหมคะว่าเปลี่ยนหลายข้อมากๆ แต่มีข้อหนึ่งค่ะ ที่แบมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย เราควรจะได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกัน เงินข้อนี้ หนึ่งหมื่น บาทจะไม่ได้รับทุกคนค่ะ คนที่จะไม่ได้รับนั่นก็คือคนที่มีเงินในบัญชี ห้าแสน บาทขึ้นไป คนที่มีเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปเขาจะไม่ได้รับตรงนี้ ทำไมล่ะคะ เรามีเงินในบัญชีไม่เท่ากัน แต่เราจ่ายภาษีเท่ากัน ตอนได้รับกลับได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน นี่หรอคะที่เรียกว่าประชาธิปไตย ท่านเป็นนายกที่ประชาชนไม่ได้เลือก ท่านควรทำอย่างไรท่านควรรู้ดีนะคะ สุดท้ายค่ะ หนูอยากจะบอกท่านว่า หนูรอนโยบายข้อนี้ของท่านอยู่นะคะ ถ้าท่านไม่สามารถทำได้จริง หนูอยากให้ท่านเปลี่ยนนโยบายเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนค่ะ เพราะว่าปากท้องของประชาชนไม่สามารถรอได้ค่ะ เพราะว่าเขายากลำบากรวมตัวถึงตัวหนูเองด้วย We are human we are follow human thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ และต่อไปครับขอเชิญหมายเลข สิบสี่ ครับหลินมาลินชาระอนันต์ครับ
ข่าวที่หลินให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องสงครามระหว่างประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ สะท้อนให้หลินเห็นว่ามันสร้างความผลกระทบต่อวงกว้างมาก และที่สำคัญชีวิตมนุษย์ถูกแลกไปอย่างมากมายค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าผู้นำประเทศไม่ละเลยประชากรของตนเอง หลินเลยเห็นว่านี่ควรเป็นตัวอย่างให้กับผู้นำประเทศอื่น ๆ ว่าควรที่จะใส่ใจประชาชน หรือแม้แต่การดำรงอยู่ A country's heart is the people. A good leadership will let the people sing and listen to the happiness ring and let them spread their wings. Thank you.
และนี่ก็คือคำตอบของหลินนะคะ ต่อไปขอเชิญท่านสุดท้ายหมายเลข สิบ สอง โมจิ ปวริศา ชูสุขค่ะ
ค่ะก็อยากจะตอบว่าสิ่งที่กำลังตามอยู่ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ความไม่สงบของเหตุการณ์อิสราเอลและกลุ่มฮามาสค่ะ หรือที่เรียกว่าปาเลสไตน์ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไกลจากประเทศบ้านเรามาก แต่มันก็ก่อให้เกิดความเสียหายและการเสียชีวิตของมนุษยชาติเยอะมากๆค่ะ รวมถึงผู้คนที่บริสุทธิ์ที่เสียเสียชีวิตด้วยค่ะ รวมถึงในนั้นมีคนไทยด้วยค่ะ ซึ่งหนูจะอยากหยิบแล้วก็ถอดบทความถอดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่า เราควรเลิกใช้ความรุนแรงกับทุกๆคนค่ะ เราควรหยุดใช้ความรุนแรงนะคะ แล้วก็มันไม่ได้เกิดผลดีกับใครเลย สุดท้ายแล้วมันมีแต่ความเสียหายค่ะ ดังนั้นหนูจึงอยากจะบอกว่าให้ทุกคนเลิกใช้ความรุนแรงกับทุกประเภทค่ะ Please stop the war. Thank you.
เอาละครับทุกท่านครับ และนี่นะครับคือคำตอบของพวกเธอทั้ง ห้า คนนะครับในรอบ Final Question นะครับที่มีอยู่ว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาคุณให้ความสนใจและติดตามข่าวเรื่องใดมากที่สุดนั่นเองครับ